แบบว่ามันสั่นไปหมด
สบายดีท่านสบายดีกับยาทุกไซพิซาเป็นเมืองลาวเป็นผู้ด้วยการบริษัทโกเดมอนสำนักงานปากเซเฟสติวัลทุกท่านเนาะ ตอนนี้เฮากะ มาลงพื้นที่กันนะท่านเนาะลงพื้นที่อยู่ที่เมืองปทุมพรทุกท่านซึ่งส่วนหลายเฮาเฮ็ดการตลาดผ่านมาแล่นไปเมืองแต่ละเมืองไปไกลมาไกล ไปกะไกลมากะไกลเนาะเออไกลเมืองปทุมพรไป ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากได้การตลาดอยู่นี่เด้ว่าซั่นติเออบ่ว่าหยังดอกบ่ต้องว่าล้วงหลายดอกซ้ำเริ่มต้นปีนี้ซ้ำเปิดใจในการเปิดตลาด ปุ๋ยก่อนเนาะได้น้อยๆก็ยาขอแต่มันลงดินก่อนให้เขาเห็นนะ ก็เลยว่ามาคุยกันก็เลยว่า เนาะทีมงานเพชรอุดมทรัพย์ก็เลยไปติดต่อเอื้อยฮักเด้เอื้อยฮักอ้ายฮัก เนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่หั่นน่ะก็เลยว่าโอเค อ่ะเอื้อยสิเชื่อมเชื่อมให้บัดนี้เท่าผัดอยู่เฮ็ดเวียกอยู่ ห้องการกสิกรรมบัดนี้ ว่าเอาเอกสารผ่านห้องการกสิกรรมเลย ก็เลยว่าห้องการกสิกรรมก็เลยว่า อ่าร่วมหัวหน้าเขตได้บ่นี่เขตแต่ละเขตนะ เขตแต่ละเขตเอาพยาบาลมาร่วมบ่เดียว
อืม
หลังจากนั้นก็เริ่มเริ่มถ่ายทอดข้อมูลเนาะให้กับเด่น ให้กับผู้ใหญ่บ้านเออเรื่องเรื่อง เป้าหมายที่เฮาที่เฮาที่เฮาคุยหั่นนะ ก็คือเป้าหมายเฮาคุยให้เขาฟังเรื่องเล่าหัวข้อมันมันต้องมีวัตถุประสงค์ต่อเฮาเฮาคุยพื้นที่เฮาสิคุยเรื่องใดนะ
โดย
ฉะนั้นเป้าหมายที่คุยกับเขาคือลดต้นทุนและเพิ่มพูนผลผลิต สองอันนี้
โดย
ลดต้นทุนลดจังไดเห็นที่ข้อยบอกนะ
โดยโดยโดย
แล้วก็เพิ่มพูนผลผลิตเพิ่มพูนจังไดจบสำนั่นแหละบ่ต้องไปเว้าซะคนดีนั่นดีนี่เว้ยมันเขาขายของดอก
เออ
เออเขาโฆษณาเขาก็ดีหมดแหละเนี่ยเขาก็คิดเป็นเดือน
เออ เออ
เออเขาบ่เว้าประมาณนะ
อืม
บ่เว้า เขาบ่บอกว่ามันดีนั่นดีนี่มีแต่ว่าเจ้าคิดเอาเองเขาบอกดีนั่นนี่ปุ๋ยมันก็ดีหมดแหละ ขอจะลงดินเคมีมันก็ดีคือกัน
โดย
ขอสิได้แต่แต่ว่าเคมีอันสามถึงห้าปีใช้ไปประจำจุลินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยมันเสื่อมมันตาย
อืม
เฮ็ดให้เอ่อคือยังเอ่อบางประเทศนี่ที่มันเสื่อมแห้งต้องได้พักหนาดินเด้ สามปีหกปีก็ว่ากันไปแม่นบ่ล่ะ
โดย
เออนั่นแหละก็เลยว่าเขาก็เลยเอาข้อมูลดังกล่าวตัวนี้น่ะเรื่องเล่าเป้าหมายหลักโหลดจะไปสืบสอบจะไปส่งต่อกันเลยว่า เป้าหมายหลักที่เขาจะคุยกับเขาคือ ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลผลิตอธิบายบัดลดต้นทุนลดจังได เพราะยังต้องลดต้นทุน นะแล้วก็มันลดได้จังไดมันแม่นอีหลีบ่นะเข้าใจป่ะ
โดย
แล้วเพิ่มพูนจังไดเท่านั้นเอง
โดย
ไปได้แหละเออคือยังมื้อนี้เนาะที่เขาคุยกันมื้อนี้แล้วให้เขาฟังสำนั้นแหละส่วนเขาสิถามเองยังๆก็เลยว่าเป็นจุดกำเนิดที่เขาเปิดเมืองปทุมพรมาแล้วก็ได้ยอดขายเกิดขึ้นเออเห็นป่ะ
โดย
จุดกำเนิดมาได้เลยไปผ่านมาเขาบ่มีปุ๋ย เอาแต่กระสอบไปเว้า นะ
โดย
เขาบ่มีปุ๋ยตอนเริ่มต้นตลาดใหม่ๆอยู่เมืองปทุมพรบ่ได้มีปุ๋ยเด้
อืม
บ่ได้มีปุ๋ยเพราะว่าปุ๋ยอยู่สางมันบ่มีมันกำลังมาหลอบนี่ดิ
โดยโดย
เลยว่าเอาไป บางคนว่าไปเอาจันทกไปเราคือบ่ทันได้ขายเก็บแต่มันบ่แม่นข่อยบ่มีปุ๋ย ความหมายนะบ่มีปุ๋ยแต่ข่อยหันผัดสลัดในการเฮ็ดกับผู้ใหญ่เฮ็ดเจ๊ล่ะสิขายโดยที่เอาแต่เพียงแต่กระสอบไปสิเขาเคยคิดการตลาดลัดไปหมดเลยคันมีปุ๋ยคนต้องขายปุ๋ยแต่คันบ่มีปุ๋ยเสียใจสินั่งซื้อบ่อะ
เออ
ถามว่าไงนั่งซื้อถ่ายมีปุ๋ยจังมาสิบ่นะ
เสียเวลาไปแล้ว
มันเสียเวลาเลยเฮ้ยบอกแต่ว่านั่นนะก็ได้เป็นภาพต่างๆที่เราได้ขายกันอยู่ปัจจุบันเนาะเอาทุกท่านก็ติดตามชมภาพที่เข้าได้ลงพื้นที่กันมาเมื่อกี้โอเคเนาะอันนี้มัน
จะไรจะบ้านเฮานี่
เอาส่งปุ๋ยกันทุกท่าน ทีมงานเพจรวมสับส่งปุ๋ยกัน
คือเพิ่นให้ซื้อบ้านหาดใต้สูงเห็นบ่
ไว้หันได้ก็ได้เอ้า
เอาอย่างนี้อ่ะ
ว่าหาดใต้สูงหาดใต้สูงก็บ่ให้เอา
ข่อยสิดองเบิ่งข่อยสิดองเบิ่งสีให้คันว่าไรพ้นน่ะข่อย
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่จัดไปโลด
สิบ่เอาอิหยังป่นสิบ่เอาปุ๋ยเคมี
จัดไปเลย ลูก ลูกอาคาดบ้างนั่นน่ะนะแม่
คันขามันบ่คันขา
เนอะ
เพราะว่า
บ่งามน่ะจังสิ
ตัวนอกหันข่อยว่านแล้วได้ตอนนั้น
จังสิเว้ากับเจ้า
ได้ได้ได้
มันหามันบ่งามมันเป็นจังไดมันบ่งามก็ต้องใส่
เอา ตัว ตัวนี้เฮาเฮาพิสูจน์มาหลายเมืองหลายแขวงเลยแม่
เออคันว่ามันเฮาว่าน่ะมันบ่ขึ้นบ่เกินมันเป็นจังไดสิว่าจังซั่น
เดือน เนี่ย ตัวนี้แม่นเปิดใจตัวนี้เปิดใจมีหยังบอกกับลูกรถ
ให้ให้พ่อบ้านเพิ่นใส่ก้อนก็
เออ
ฝาก
เอานี่
ฝากวันที่สิบแปดท่านไปน้ำกันลูกเส้นเพิ่นแล้วเอาบัตรให้แล้ว
โดยโดย
ไปน้ำกัน
ไอ้ไปกินที่ละ
เด้อ เออไปน้ำกันทุกท่านตอนนี้เฮามา เฮามาส่งปุ๋ยอีกท่านเนาะส่งปุ๋ยอีก นี่ขณะทีมงานเฮาเพชรอุดมทรัพย์ อีกจุดหนึ่งทุกท่านอีกจุดหนึ่ง เอาหนึ่งสองสามเอาเอามาเท่าไรก็เบิดแหละ ยังว่า
รถพ่วง
<laughs> รอบหน้าเนี่ยบ่ต้องเอารถนี่มาเด้อเอารถพ่วงมา <laughs> รอบหน้าเอารถพ่วงมาโลดว่าซั่น อ่าจัดไปตาม
ขาไปเขาอยู่
โดย
ขาไปมันอยู่ต้องพอใส่นอกเมือง
โอ้โอเค
ผู้สอนทำไหนดีถึงเป็นว่าเขาอยู่มันใจทำเขาอยู่เป็นว่า
เอออ่าอ่าอ่าไปเม็ดก็จะ
นี่ ให้น้ำมันให้ซื้อเลยให้ไปบอกเราต่อเลยเลยว่าเออ
เออ
โอ้ให้คอยเป็นหนูทดลองว่าซั่น
เอาไว้นู้น
เออ
นี่ดิ
เอาคันนี้เว้าว่า
เออเราต่อนับ
บ่
ก็ไว้นำใจบริษัทอยากให้เรา
อันนั้นอันนั้นหนูทึกอันนี้หนูแม่
ไปดิไปลองนี่นี่นี่อยู่ในจุดหนึ่งของของ
มาได้รูปแล้วบอก
เออ
เป็นเป็นยังบักหน้าเอาไว้สินะหรือว่าเป็นบักพริกยังอะไร
บ่กูเว้าพี่ก็เอาบักง่า
เอาบักหน้าเอาบักหน้าก็ใส่บักหน้า
อืมอืม
เออข้อย
หอบหอบปกหอบปกมา
เออ
เออจุดจุดพิเศษข่อยอยากได้แต่ตัวเดียว
นั่นน่ะ
โดยตอนนี้ผลตอบรับหลังจากที่ให้ข้อมูลไปแล้วเนาะ
ที่ ว่า อ่าพืชที่ขาดวิตามินธาตุที่บอกเนาะ
ยอดซื้อยอดออเดอร์ต่างๆก็เข้ามา
อ่า มันมันขาดขาดตัวนี้ แบบคนเน่าแบบว่าขาดธาตุหรือสารอาหารเนาะ
ออเดอร์เรื่องสุขภาพก็เข้ามา บรรยายขายปุ๋ยทุกท่านแต่ว่าสุขภาพมาก่อน
การขาดสารอาหารก็คือ คนที่
อันนี้คือกฎเกณฑ์ของบ้านเฮาเนาะ
อ่าเนี่ยเบิ่งคล้ายๆคือสุขภาพดีแต่มักเจ็บมักไข้เนาะ
เอาสินค้ามาวางเพื่อให้เพิ่น ศึกษาเรียนรู้แล้วก็หลังจากนั้นแล้วบรรยายจบปุ๊บก็แม่นสุขภาพ
ว่า ย้อนว่า อ่าคือว่า ภูมิต้านทานเนาะ
ก็มาส่วนใหญ่สุขภาพจะมาก่อนปุ๋ย
มันบ่แข็งว่าซะ
ยังบ่ไรเด้นี่
บางคนนี่
แสนหกสิบพันเป็นอะไรเด้อ
เบิ่งคือกัดเป็นตัวโตแต่ว่าคือสิบ่มีพยาธิพยาแต่ว่าก็เป็นจริง
นี่ได้เป็นคนนะสิ
เก็บรอแดดๆย้อนว่าเฮา
ง่ายแบ่งง่ายได้สื่อสามัคคีก็ได้
เกิดว่า กินอาหาร
ภาษาเฮ็ด
<laughs> ซื้อสามัคคี
คือว่า
กินสามัคคีก็ได้ได้ไหม
สารอาหารบ่ครบในร่างกายครับ
เออกินสามัคคีเพราะอะไรไปโซกันเออเถ่ามีแห้งคือหมู่บ่าอะไร
ครับเป็นคน น่าจะ
กินกับน้ำอุ่นว่าอะไรสิ
คือบ่ตัวบักพริกนี่
กินน้ำอุ่นนะไม่เท่าก็น้ำอุ่นนะ
บักโฮนี่
โจกันน้ำห้อน
โดย
นี่เป็นตัวตัวตัว
เออ
อ่า
เทือละสามพาน่ะสามพามัน
อ่อน อ่อนที่ใส่ปุ๋ยหลาย
สามฟ้าน้ำจอกหนึ่งบ่จะก็ว่า
นี่บักม่วง เนาะ
น้ำเครื่องจอกน้ำห้อนเครื่อง
น้ำเพิ่งจอก
นี่นี่บักนาว
เศร้า
นี่
เศร้าตื่นนอนมากินโหลดตอนแรกก่อนสินอน
บักนาวนี่ ผลมันจะงามเนาะ
สองเทือมือหนึ่ง
สังเกตมาเด้อ
นี่สาม
ผลมันจะงามเนาะปัญหาเศร้าเกษตรกรเท่านี้
บ่แม่น
เขาอยากให้ตัว ผู้ไว้ที่ว่าซื้อไปโดยที่ว่าซื้อไปแล้วนะ อยากให้นี่เขาบอกมาว่าว่าบักนาวอ่าถ้าจอดี คือว่า
ที่เออ
มีน้ำหลายเลยคืองามเลยนี่นะเขาอยากให้คำนี้ออกมาอ่ะนะ
แสนนี่นะ
เพราะว่าเขาผลิตอ่า ปุ๋ยน้ำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเพื่อแก้ไขปัญหาหางเสียตัวนี้ ที่ผ่านมาแปลว่าชาวเกษตรกรเฮานี่ได้นำใส่ไปแล้ว อ่าคือว่าการซื้อของเขาไปมันมีหางเสียงมากแต่ก่อนนะเนาะ ฉะนั้นเขาก็เก็บแต่ละเคสแต่ละเคสมาจนมาแก้ไขจนมาปัจจุบันนี่ให้เป็นอ่าผลลัพธ์ให้คือว่าความเหมาะสมเนาะระหว่างผู้ซื้อ และผู้ขายเนาะให้มันอยู่ในสมดุล ซื้อราคานี้ให้ในสมสมกับราคาที่เราซื้อนะเนาะ ซื้อตั้งเช้าพันบีบเลยในน้ำบักนาวเพียงแต่บ่พอจะบอกนี่นะ มันเป็นไปบ่ได้พี่น้อง นี่เนาะนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าเป็นหยังเราต้องต้องใส่เนาะอ่าเป็นหยังเราต้องใส่
โอเคเดี๋ยวจะจบที่ นี่ งาน
คือว่าใส่ตัวนี้ผลลัพธ์ผลลัพธ์มันเริ่มมามาผลมันจะได้จะได้ดีกว่าตัวตัวนั้นตัวนั้นมันจะเป็นแบบว่า
ว่าซื้อที่บอก นกเขาบ่คันไปใส่
เอาเฉพาะดิน
อ้าว
อ๋อนี่เฉพาะผลเนาะ
พี่พี่พี่
อ้าว นี่
นี่
อ้าว
อ่าที่โทษ
อ้าวว่าได้
เออ
ว่าได้ว่าแต่นั้นไปส่งอยู่ห้างก็ได้จ้า
เห็นบ่ ฝักบัวเตี้ยงนะ
เออ
นี่
แล้วบ่เอาวะนี่
เราเอาส้มเทียบให้ดูเนาะความงามออกมา
เอาเข้าผู้สาวมาขายหัวที่น่ะ
เออ
แล้วหายากเลยเด้อ
ตะต้ออึดตายสะท้อนน้ำกง
นี่
ไป
นี่
ไปเราไปเราใช้โฆษณายากเลยเด้อนี่มาหอดเด้อ
บักเกอร์เด่น บักเกอร์เด่นนี่จะได้คำจะได้คำไว้บักเกอร์เด่นนี่ถ้าสัน สันคือว่ามันดีเบิดดีเบิด
เออกระแสนป้ายแล้ว
เนาะ นี่
ซื้อแม่
นี่บักเกลืออ่า
มันบำรุงได้นี่
บักเกลือเอามาห่อนี่ บานเขาเออ มีพักพักสลัด นี่
เขาปลูก
ต้องมา เลย
โอ้ยยังไงยังไง
อ่า มีหลายแบบปลูกปลูกในพื้นก็ได้
โอ้ย ตายแล้วจะเป็นเด็ก
เนาะ ถ้าใส่ใส่ตัวนี้ที่จริงนะใส่อ่าข้าวปลูกเทือครับปีหนึ่งเข้าเข้าเข้าหนึ่งเขาเห็น
ใช่แล้วแม่ใช่
ใส่ตัวนี้ช่วยประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งใส่ประมาณสองเทือก็ได้ตัวนี้
สั่ง
อ่าปลูกปลูกพืชขายเลย
แต่
ปีหนึ่งประมาณ
ก็เป็นเห็น
สองเทือก็ได้